โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามีข่าวสารของเกม จากตำนานจอมยุทธภูตถังซานมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมก็คือ ตอนนี้นะครับผมเขามีให้ลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่า เซิร์ฟจีนที่เราไม่น่าเป็นเซิร์ฟจีนที่เราเล่นกันหรอกเนาะน่าจะเป็นแบบไต้หวันหรือไม่ก็เซิร์ฟอื่นนะครับ ก็นี่ครับ
森林之中也有很多的故事。
ปิดเสียง
小五姐可不是好欺负。
เขาปิดเสียงเลยนะเผื่อติดลิขสิทธิ์นะ นี่ครับตัวเกมก็เหมือนกันเลยนะครับผม ก็เตรียมเปิดให้ เราได้เล่นกันนะครับผมใน เดือนนี้มั้งเนี่ยโบนัสจองล่วงหน้านะผมเผยแพร่ 2021 เดือน 8 นะครับผมเนาะก็ มาดูข้อมูลเกี่ยวกับเกมนะครับผมก็มีแปลภาษานะครับผม วันที่อัปเดตล่าสุดก็คือเดือน 6 วันที่ 25 นะครับผม ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้เนาะก็เหมือนกับเกมที่เราเล่นกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นเซิร์ฟไต้หวันนะผมว่าภาพนะผมก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่ตัวอย่างนะผม เราสามารถไปลงทะเบียนกันได้นะลงทะเบียนได้ที่ store จีนนะครับ เนาะ store ฮ่องกงก็ได้ ต่อ VPN นะผมเข้าไปโหลดเข้าไปลงทะเบียนกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาเล่นกิจกรรมอันนี้ นี่ครับผมเป็นกิจกรรมให้เรา สุ่มหาตัวละครนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมให้ได้ ทั้ง7ตัวนะครับผมของ7ประหลาดสื่อไลเคอร์เนาะ นี่เราก็มาสมัครข้างบนนี้ครับ กดนะครับผมแล้วก็ สมัครครับใส่ชื่อบัญชีอะไรก็ได้ครับผม อย่างเช่น แล้วก็ตั้งรหัสผ่านครับผมตั้งอะไรก็ได้ครับผม ต้องมีความยาว6 ถึง 20 ตัวนะครับผม ศูนย์ แล้วก็ตั้งอะไรก็ได้ครับ จำไม่ได้ครับผมกดผิด N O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  กี่ตัวนะ5ตัว09นะครับ โอเค ใส่ให้ตรงนะผมก็กดสมัครไป เมื่อสมัครเข้ามานะผมก็จะมาเจอหน้านี้ครับผมก็จะมีให้เรากดไปที่ Play Store นะครับเหมือนกับที่ผมกดไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับผมใช้เบอร์ไม่มีเบอร์ไทยนะครับผมก็ดูลองแปลกันดูนะครับ นี่ครับผมกิจกรรมอันนี้เราก็คือการแชร์นะครับผม แชร์ปุ๊บ แชร์ไปที่เฟซเรานะครับผมกดออกมาปุ๊บเราก็จะได้มาเพิ่ม10 ครั้งนะครับผม ก็เท่ากับว่าสุ่มได้20 ครั้งต่อวันนะครับ เราก็กดสุ่มไปครับ อย่างนี้เราได้หลงๆมานะครับผมซึ่งไม่ได้หมายความว่า ID เราน่ะจะได้หลงๆนะครับผมก็คือสะสมนะครับผมตัวให้ครบนี่เลยก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผม ก็ได้ เสี่ยวอู่มาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่2ตัวนะ ก็ถ้าครบ7ตัวก็จะได้ของสูงสุดนะครับผมที่เขาจะให้เรานะ ก็ นี่ครับผมตัวละครก็มีกันเหมือนเดิมเลยนะ นี่ หลงหลงมีเอ้าซือขานะครับ แล้วก็มูไปถังซานเสี่ยวอู่ จูจูชิงแล้วก็หมาหงจิ้นนะครับผมนี่เลย7ตัวละคร ก็ แนะนำนะผมให้ลงทะเบียนกันไปด้วยนะ แล้วก็สมัคร ID นี่เลย สมัครนะครับผม ถ้าจะกดออกก็กดแค่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็กดล็อกอินนะครับผมนี่ใส่รหัสแล้วก็ล็อกอินนะครับ แล้วก็ ID ที่ผมใส่ไปตะกี้นะครับผม ใครจะเอาก็เอาไปได้นะ ก็ได้ SNR 2ตัวนะครับผม แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มาสุ่มใหม่นะครับผมเนาะ ก็ตามนั้นนะครับผม คลิปนี้ก็มีมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเล่นเซิร์ฟ ไต้หวันหรือว่า ผมไม่แน่ใจหรอกว่ามันไต้หวันหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะไต้หวันนะน่าจะต้อง ต่อ VPN หรือไม่ต่อ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะสำหรับถ้าตัวเกมเปิดแล้วเนาะโอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ